เราเดินทางจากกรุงเทพมหานครเป้าหมายขนอมนครศรีธรรมราช
ติดลิขสิทธิ์นะครับทาง
ผ่าน
เลี้ยวขวาเข้า
เสียง
ปราณบุรี
สู่บีชโรด
แวะชมตะวันขึ้นที่ ต้นตาล3ต้น ปากน้ำปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์ครับ
ปากน้ำปาน เราเลี้ยวขวาได้เลย โอ้ใช่เลี้ยวขวาได้ครับ ตะวันขึ้นพอดีนะครับ สวยงามครับ
อีก 600 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ตะวันขึ้นพอดีนะครับ นี่คือปากน้ำปราณบุรี อำเภอปราณบุรี ปราณบุรี ประจวบคีรีขันธ์ มาชมตะวันขึ้นที่ ต้นตาล3ต้นนะครับ โอ้โหตะวันขึ้นแต่คลื่นค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับวันนี้ โอ้โหตะวันกำลังขึ้นพอดีเลยครับ ธงแดง คลื่นแรงครับ ถึงแล้วครับ นี่คือจุดหมายของเรานะครับ
เราจะชมตะวันขึ้น
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ที่สวยงามต้นตาล3ต้นปากน้ำปราณบุรีไปพร้อมๆกันครับ
ที่จอดเรียบร้อยครับ โอ้โหธงแดง คลื่นแรง ตะวันขึ้นพอดีครับ เราเคยมาเช็คอินตอน ยามค่ำคืนตอนเย็นตอนค่ำนะครับวันนี้ จะมาเช็คอินตอนเช้า สวยงามครับ สวยงามตะวันขึ้นสวยงามสุดๆเลยครับ โอ้โหสวยสุดๆ อ่านเลยครับ
สวย
สวยมาก
สวยมาก
ดูแต่นี่ดูแต่นี่
เออของพี่สวยกว่า แต่ของเจ้าก็โอ้นั่น
ถ่ายคลิปอยู่นะครับตอนนี้ สวยมากตะวันขึ้นได้ตะวันขึ้นพอดิบพอดีเลย วันนี้ สามต้นนี้มุมตะวันขึ้นนี่เรายังไม่ได้เราได้แต่กลางค่ำคืน ตอนนี้มุมนั้นก็สวยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูมุมทางนู้น มุมทางนู้นนะครับ นี่มุมตะวันขึ้นนี่ได้แล้ว นะ เอาสักรูปก่อนนะครับ โอ้อันนี้ ผักบุ้งทะเล ดอกสวยงาม โอ้ โอเคครับ ครับหลายหลายมุมครับหลายหลายมุมความสวย วันนี้คลื่นใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะไปกลับไปมุมนู้นหันกล้องมาทางนี้นะครับ โอ้นี่ นักกีฬา ออกกำลังกาย สัญลักษณ์จริง ของปากน้ำปราณบุรีจริงๆเลย สวยจริงๆสามต้นนี้ นั่นแหละครับอยู่ตรงนั้นแหละครับ มุมทางนี้นะครับดูมุมทางนี้ครับผมโอ้โหสวย แล้ว 0.5 บ้าง โอ้โหสวยงามครับนี่คือ สัญลักษณ์ของปากน้ำปราณบุรีครับ สวยมากครับมุมนี้ครับ โอเคครับบ๊ายบาย โอ้มีต้นนี้ มีต้นเสาไฟ สวยงาม เซลฟี่มุมนี้ มุมนี้ครับมุมนี้เดี๋ยวเซลฟี่มุมนี้นะครับ อ่อน bye bye อีกสักรอบครับอีกสักรอบ มาข้างหลังสิ ถ่ายคลิปอยู่จะได้ อยู่ตรงข้ามปัตตาเวีย รีสอร์ทแอนด์สปา โอเคได้แล้วครับไปเดินทางต่อครับ โอเคครับเดินทาง โอ้คลื่นใหญ่คลื่นใหญ่ลงเล่นไม่ได้ธงแดง นี่คือ หาดปากน้ำปราณบุรี ประจวบคีรีขันธ์ครับ ไปแล้ว ตรงนี้ก็สวยนะครับ โอ้ยลืมดูครับ เป็นระยะเลย โอเค ตรงนี้เขาที่วิ่งมาก็มานั่งพักผ่อนตรงนี้สวยงาม แหลมเกตณปากน้ำปราณ สวยงามครับ โอ้ไม่ได้ใส่ เข็มขัด
ปึ๊บดึงเหมือนกัน
เราเคยมาใช้บริการร้านอาหาร OX นะ แล้วก็มาถ่ายรูปค่ำคืน ที่ต้นตาล3ต้นนี่แหละครับ วันนี้มา เช็คอิน ภาคเช้า นี่ OX โอเคครับ เราจะไปเขา กะโหลก 3.5 กิโลโอเคอันนี้ถนนเฉลิมพระเกียรติ เลียบชายฝั่งโอ้โหสวยงามต้นตาล